ขอแนะนำแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ที่รองรับระบบ Start Stop หรือ ไอ เอส เอส นะ แบตเตอรี่ที่ใช้ตัวนี้ที่เหมาะสมที่สุดเลยคือเป็น Honda City Turbo แล้วก็ Civic ปี ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสาม รถปีใหม่ๆ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น แบตตรงรุ่นสำหรับ Honda City Turbo แล้วก็ Civic อะไรพวกนี้นะครับ อ่าจะเป็นโมเดล หกห้า แอล เอ็น สอง นะครับ ก็คือเป็นขั้วจม หกสิบห้า แอมป์นะครับ ขนาด แอล เอ็น สอง นะครับ ชนิด EFB รองรับระบบ Start Stop นะครับ อ่า มาดูข้างกล่องกันครับ ข้างกล่องของตัวนี้นะครับ แบตรองรับระบบ Start Stop นะครับ จะเป็น สิบสอง โวลต์ หกสิบห้า แอมป์นะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับ โอเค มาดูที่ตัวแบตกันครับ วัดค่าวัดสเปคกันก่อนนะครับ แบตเตอรี่สำหรับรถระบบ Start Stop นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเด่นก็คือค่า ซี ดี ที่สูงนะครับ รองรับการชาร์จได้เร็ว การชาร์จชั่วขณะได้เร็วนะครับ กว่าแบตเตอรี่ ทั่วไปนะครับ อ่า ตัวนี้ ค่า ซี ดี อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Honda City Turbo แล้วก็ Civic ตัวใหม่นะครับ แอล เอ็น สอง แล้วก็รถยนต์ทั่วไปที่ใช้ แอล เอ็น สอง ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ โอเค เรามีบริการติดตั้งนะครับศรีราชาแหลมฉบัง ทุ่งกาด ลงโป๊ะ หนองขามพวกนี้เครือสพัฒน์เรียกได้เลยนะครับ